ฟ้าเป็นพนักงานออฟฟิศที่เพิ่งย้ายมาอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ในกรุงเทพ เพราะห้องนี้ราคาถูกมาก แถมใกล้ที่ทำงาน เธอคิดว่าแค่ไว้พักนอนไม่ต้องการอะไรหรูหรา แต่คืนแรกเธอได้ยินเสียงแปลกๆ ก๊อกก๊อก เหมือนมีคนเคาะผนัง ฟ้าคิดว่าเป็นเสียงห้องข้างๆ เลยพยายามไม่สนใจ คืนต่อมาเสียงนั้นยังกลับมาอีก คราวนี้มันดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ฟ้าลุกขึ้นฟัง เอาหูแนบผนัง เสียงเหมือนมาจากห้องข้างๆ จริงๆ ตอนเช้า ฟ้าเลยถามเจ้าของหอว่า ข้างห้องหนูมีคนอยู่หรอคะ ได้ยินเสียงเคาะทุกคืนเลย เจ้าของหอทำหน้าซีดเผือด แล้วตอบเบาๆ ไม่มีคนอยู่หรอก ห้องนั้นว่างมานานแล้ว คืนนั้นฟ้าพยายามไม่คิดมาก แต่กลางดึกเธอได้ยินเสียงเคาะอีก คราวนี้มันมาจากในห้องของเธอเอง เธอสะดุ้งลุกขึ้น เสียงนั้นดังมาจากตู้เสื้อผ้า ฟ้ากลั้นใจเดินไปเปิดตู้ ว่างเปล่า แต่ทันใดนั้น ก๊อกก๊อก เสียงเคาะดังมาจากประตูห้องน้ำแทน ฟ้าหน้าซีด เปิดไฟทั้งห้อง รีบออกไปยืนที่ทางเดิน แต่ทั้งชั้นเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงคนเดิน เช้าวันถัดมา ฟ้าไปถามแม่บ้านหอพักอย่างกล้าๆ กลัวๆ พี่ ห้องหนูเคยมีคนอยู่มาก่อนไหมคะ แม่บ้านทำหน้าอึดอัดก่อนถอนหายใจ เมื่อปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ห้องนั้น เธอเลิกกับแฟนแล้วกินยานอนหลับฆ่าตัวตาย นอนตายอยู่ในห้องหลายวันกว่าจะมีคนเจอ ตั้งแต่นั้นมาห้องนั้นก็มีเสียงแปลกๆ คนอยู่ใหม่มักทนไม่ได้ ย้ายออกหมด ฟ้าขนลุก แต่เพราะเงินไม่พอจะย้าย เธอตัดสินใจอยู่ต่อ คืนนั้นฟ้าฝันว่าเธอตื่นขึ้นมา เห็นผู้หญิงผมยาวนั่งร้องไห้อยู่ปลายเตียง ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้น ดวงตาดำสนิท ใบหน้าซีดขาว เธอยกมือชี้มาที่ฟ้า แล้วกระซิบว่า ช่วยด้วย ฟ้าสะดุ้งตื่น แต่พอหันไปข้างเตียง ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่จริงๆ ฟ้ากรีดร้องสุดเสียง พยายามลุกหนี แต่ขาเหมือนถูกจับไว้ เธอหันกลับมา ใบหน้าผู้หญิงนั้นอยู่ใกล้แค่คืบ ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ แล้วกระซิบเสียงแผ่ว ช่วยฉันออกไปที เช้าวันถัดมา ฟ้าตื่นขึ้นในโรงพยาบาล เพื่อนห้องข้างๆ มาบอกว่าเมื่อคืนเธอร้องโวยวาย จนคนต้องช่วยกันพังประตูเข้าไป ฟ้าตัดสินใจไม่กลับไปเก็บของอีก เธอย้ายหนีออกมาแบบตัวเปล่า และตั้งแต่นั้นห้องเช่านั้นก็ถูกปิดเงียบ ไม่มีใครกล้าเช่าอีกเลย